สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับเอาคลิปนี้ก็เป็นแนวทางตำลาวของพ่อไพบูลย์ครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะหัวบังหันเลขพอมาแตะหกครับผมบน ครับ เลขพอมาแตะหกแล้วก็ มากับหนึ่งครับพี่น้องเนาะหนึ่งลงลาง ครับหรือว่าไปลักลอยส่วนเจ็ดบ่มีเด้อครับผมเสียดายครับหลังจากที่ เดินมาต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะเลขพ่อไพบูลย์ แต่ว่าเลขเด่นมากที่พอดึงลงมานี่ ยังบ่หลุดเด้อครับผมยังบ่หลุดครับพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นบนมาตลอดครับผม งวดว่าหันพอดึงมากก็คือสามหกห้า ครับพี่น้องเนาะ สามหกห้า สามตัวนี้ต้องมีให้เห็นในบนหนึ่งตัวครับผมก็มาเชียร์ มีข้อมูลเด้อครับผมตามมาพี่น้องซี่ก็คงจิตรู้ครับผมครับทุกๆงวดเลขบนของเพิ่นต้องติดที่เพิ่นดึงลงมา เอาครับพี่น้องครับผม งวดวันที่สิบเก้าครับผมวันที่สิบเก้าหรือว่าวันพุธครับผมมาตาม ต่องวดให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมตามเล่าพอไพบูลย์ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพอครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตามเล่ากับพอไพบูลย์กันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับผม
ครับพ่อ เอาเหล็กเด่นก็ยังมาเนาะพ่อเนาะเสียดายว่าหันประกบบ่เข้าครับผม
ครับ เลขไอ้มาควบบน พ่อผิดไปตัวหนึ่งเนาะ
ครับพ่อ
โอ้บ่มีเจ็ดครับ
บ่มีเจ็ด หกมาแล้ว
ยอมรับของแม่หยังก็แม่
แม่แสงจันทร์มาพ่อ
แม่แสงจันทร์เพิ่นก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับสามตัวครับผม
โอ้สุดยอดเลยเนาะพ่อ
ของแม่แสงจันทร์นี่สุดยอดเลยครับ พ่อ
<laughs>
พ่อต้องเจียแตงพ่อแม่อันเก้าไม่เชี่ย
เที่ยวคือกัน
มันมัน มันชนกันหนึ่งหกแปด
ครับ
หนึ่งหกแปดโอ้คันพ่อมีเจ็ดนี่ได้สามตัวโตดเลยเก้ามาเชี่ยเลย
เนาะพ่อเนาะ ครับ ยังว่า
คันพ่อมีเจ็ดนี่มันสิได้หนึ่งหกเจ็ดแปดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอามาจัดชุดโตดมันสิได้อยู่สี่ชุด
โอ
เอาหนึ่ง้ หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเต็มเต็มเลย
ครับ แม่นอยู่พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสิล่องเฮ็ดเบิ่งงวดต่อไปนี่เนาะมื้อวันพุธนี่
ครับพ่อ
นี่ล่ะพ่อสิล่องเบิ่งมันสิได้สี่ชุดครับกัน บนชนกันสี่โต
แม่นอยู่พ่อ ลองเบิ่ง แต่ว่าเลขเพิ่นเป็นบนล่างเนี่ยพ่อลางเที่ยก็
แม่ ครับบนล่างก็ว่างวดนี่เพิ่นมาบน
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
แม่น ว่าหันส่วนหนึ่งกับหกก็มาเชียร์ก็จัดหนึ่งหกเต็มเต็ม <laughs> เสียด โอ้ยพ่อ หนึ่งหกหนึ่งแปดเนี่ยว่าผม
พ่อเบิ่งอยู่นำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยจัดอยู่ชนกันหกหลายที่สุดเนาะ
ครับ โอ้หกมาอีหลี เอา ตามต่อเลยพ่อบ่านี้งวดนี้ไม่น่าพลาดแล้วครับผม
ครับครับบ่พลาดครับงวดนี้ย่างหน่อยก็มาสองตัวสิบหน่วยแล้วครับ
ครับพ่อ
เอาเด่นครับเด่น แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
อ่านำเชื่อพระรวยดึงเด่นแปดเก้าศูนย์นะครับเด้อ
แปดเก้าศูนย์
ครับจัดชุดใหญ่คือเก่าเนาะชุดเต็มเนาะครับเนาะ
ครับพ่อ
แปดสี่แปดหกแปดเจ็ด
แปดสี่แปดหกแปดเจ็ด
เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ด
เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ด
ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด
น้ำเชื่อพระรวยขีดเป็นใต้แปดหกเก้าหกศูนย์สี่
แปดหกเก้าหก ศูนย์สี่
ครับแบบนี้แหละครับ สามจุดนี่แหละครับที่เก่งๆงวดนี้ครับ
ครับ ครับพ่อ สายบนต้องมีให้เห็นแหละครับพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยว มืออื่นสิมา นำเสนอชุด ร่วมเสี้ยนครับ พออาจสิมา มีข้อมูลนี้เด้อครับผมจึงได้ จัดให้ได้เด้อพอ
ครับครับได้ครับ
เลขวินเลขส้นครับพอ เป็นคลิปพิเศษก็ได้พอ
เออแมนแมนเออนั่นก็รวยเอาเป็นคลิปคลิปพิเศษเลยก็ได้ครับผม
<laughs> ครับผมให้พ่อเบิ้งเด็กอันแม่แสงจันทร์นำ เทียบใส่กัน
ครับ
เอา สำหรับ คลิปนี้ครับผมสายบนต้องมีให้เห็นแหละครับพี่น้องเนาะ วันนี้ขอให้มาครบสามตัวบนคือเก่าเด้อพอ
ครับผม
แปดเก้าศูนย์สี่หกเจ็ด ครับ อากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะพอเนาะ
ร้อนครับอากาศร้อน
เริ่มลงน้ำได้สบายแล้วบัดนี้ครับ
เอ้าครับ
ลงน้ำได้สบายแล้ว
<laughs> สบาย ครับผม
ครับ เอา น้ำเสียพารวยก็จิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณพ่อไพบูลย์ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม แนวทาง ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ สายบนครับพี่น้องเนาะเป็นเลขสายบนอย่างเดียวเด้อครับผมของพ่อนี่ ครับมาครบบน แปดเก้าศูนย์ สี่หกเจ็ดครับผมสิบเก้ากุมภาพันธ์นี่ครับพี่น้อง มาครบบนแปดเก้าศูนย์สี่หกเจ็ดครับ เทียบใส่เลยครับพี่น้องเนาะเทียบบึง กับเลขวินอีกหลายๆเสี้ยนครับ แปดเก้าศูนย์สี่หกเจ็ด เด่นมากครับดึงเด่นมากบ่เคยผ่านได้อครับผม งวดนี้ได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ครับ แปดเก้าศูนย์ดึงเด่นมา สองตัวบนครับพี่น้องเนาะสองตัวบน พ่อไพบูลย์จัดให้มี แปดสี่แปดหกแปดเจ็ด เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดครับผมเก้าคู่ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเน้นก็จะมีแปดหก เก้าหก แล้วก็ศูนย์สี่ครับผม แปดหกเก้าหกศูนย์สี่นี่คือ อ่า ตัวเน้นของพอได้ครับผม เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะมา ก่อนใครปล่อยต่องวดครับผมตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ สำหรับอ่ามืออื่นครับผมก็จะมี เลขชุดพิเศษให้ได้อครับผมก็คือพ่อไพบูลย์เพิ่นจะ วิเคราะห์เลขของแม่แสงจันทร์ไปนำเทียบชนกับของเพิ่น ครับ ถ้าจังใดก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเทียบว่ามาทิศทางเดียวกันแต่ว่าเลขแม่แสงจันทร์เพิ่นจะเป็นบนล่างครับพี่น้อง ครับของพอเป็นสายบนอย่างเดียวครับ นี่แหละครับผมเอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับตำลาวสองทุ่มครึ่งครับ สิบเก้ากุมภาพันธ์หกสิบแปดครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ